เย็นอ่ะ
เย็นเหรอโอ้ย ชอบสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะพามาทำ
น้ำแข็งไทย
น้ำแข็งใสค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะคะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็นี่เลยค่ะพระเอกของเรานะคะ เครื่องทำน้ำแข็งใสนะคะ อันนี้สั่งมาจาก Shopee ค่ะ200 กว่าบาทนะคะ
ไปเยี่ยมพ่อ
แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ น้ำแดงเฮบูบอยนะคะอันนี้ก็ซื้อได้ตามเซเว่นหรือว่าร้านค้าทั่วไปนะคะ
อันนี้ก็น้ำแดงนะคะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะก็เป็นน้ำนมข้นนะคะคาร์เนชั่นค่ะ โอเค ไปทำกันเลยไหมคะ ไปกันเลยค่ะ Let's go เริ่มทำกันเลยนะคะเอาน้ำแข็งใส่นี่น้ำแข็ง น้ำแข็งใส่เข้าไป โอ้ย จึ๊บ เอาทันทีเอาถ้วยฟอง อุ้ย หลุดเลย พลิกค่ะ ออกมาไหมน้ำแข็งออกมาไหม เหรอ ตานาราหมุนบ้าง หมุนไปทางโน้นหรอ นี้น่าจะพอแล้วใช่ไหมน้ำแข็งเราน่าจะได้เยอะแล้ว โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โอ้ยโอ้ยเยอะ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 
ย เยอะเกินเหรอ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่น้ำหวานกัน ตอนนี้น้ำแข็งเราก็เต็มถ้วยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำแดงกันค่ะนาราใส่เลยค่ะ ค่อยๆนะคะ
เยอะเลย
สีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ Red พอยัง เดี๋ยวใส่นมก่อน ค่ะต่อไปใส่นมค่ะ
เอาเยอะ
เยอะเลยเหรอ พอแล้ว ช้อนค่ะลูก เสร็จแล้วนะคะ น้ำแข็งใสของเรา เราจะมาชิมน้ำแข็งใสของเรากันนะคะ ว่าอร่อยหรือเปล่าใครจะชิมก่อนคะ
อะไร
นาราเหรอโอเค อ่ะค่ะ เป็นไงคะอุ้ย เป็นไงคะ อร่อยค่ะ
เย็นอ่ะ
เย็นเหรอ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วเราไปทำตามกันดูนะคะ น่าจะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะที่เด็กๆชอบนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินน้ำแข็งใสกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไม่แบ่งเลย ขอกินบ้างดิ ชื่นใจ